มันครับ
มัน
สนุกครับ
แล้วเป็นไงมั่งทำไมเราจังหวะนับจังหวะแรกเนี่ยเห็นยังไงเอ่ย
มันยืนขาเดียวครับยืนไป
อ่า
ยืนไปคันนี้แล้วเขาก็เตะมา
เขาก็เตะ
เมาเมาเมาไม่ไม่เมานะ
ไม่เมาครับ
มวยมันไม่โดนมันไม่โดนนะจังหวะมัน
ออยออยคิดว่าน่านับไหม
ไม่
มันยืนขาเดียว
จังหวะ จังหวะยืนขาเดียวแหละครับไม่ไม่น่านับไม่น่านับมวยยังยกแรกอยู่นะ
จังหวะมันเตะ
มวยยกแรกแหละ
จริง ๆแล้วก็น่าจะปล่อย
กรรมการตกใจอ่ะ
เออกรรมการตกใจไปหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ
แล้วการตกใจเนาะ
แต่ก็โอเคอยู่โอเคอยู่
อ่าชนะได้ แล้วถามนิดนึงหลังจากเราโดนนับ
ชนะได้อยู่ครับ
เราคิดไหมว่าเอ๊ะจะกลับมาได้หรือยังไง
กลับมาได้ครับ
เพราะอะไรอะลูกอาวุธ
ลูกหนักไม่ลูกหนักครับแล้วลูกแข็งแรงครับ
แล้วเริ่มมั่นใจยกไหนว่าเอาพี่เขาอยู่แล้ว
ยกสามครับ
ยกสาม
ใครสั่งให้ต่อยท้อง อาจารย์สั่งให้ต่อยท้อง
ครับต่อยท้อง
เออแล้วถามนิดนึง
เพราะเขาเขาเราเราเบี้ยเขาเยอะต้องเตะขาให้ให้เขายอมมาก็ต่อยท้องต่อยท้องอยู่เลยเห็นเห็นจุดละ
อาชีพเท่าไหร่ครับเห็นในมือ
ใช่
อันนี้ห้าหมื่นครับบัญชี
ห้าหมื่นนะเอาแล้วนะนะบอยถามต่อยกที่ห้ากลางยกเนี่ยเขาเลิกเล่นแล้วเขาไม่เชียร์เราเลย
ห้าหมื่นครับผม
จังหวะนั้นทำไมเราไม่ท้อถามนิดนึงเออกลางยกห้า
ไม่ท้อครับ
แล้วรู้ไหมว่าเขาเงียบหมดแล้ว
รู้ครับ
แล้วเราเราเราฮึดอะไรมาจังหวะนั้น
ตัดฉีดครับ
อาชีพอ๋อได้
คอยกระตุ้นตลอด
กระตุ้นตลอดแล้วก็ไปไปไปได้ดอกไหนปลายยกห้า
กระตุ้นตลอด ต่อยท้อง
ต่อยท้องครับ
ต่อยท้องเขาสะดุ้งเลย
ครับ
ก็เลยมั่นใจเลย
ครับ
วันนี้พอใจการชกไหมครับ
พอใจมากครับ
พอใจตรงไหนครับ
พอใจตรงลูกแข็งแรงครับ
ไม่ใช่พอใจตรงได้อาชีพเหรอ <laughs> ได้อาชีพแล้วก็มีสิ่งที่ปรับปรุงไหมลูก
มีครับ
อะไรครับ
เข่ารวมครับ
เข้าหลวมไปหน่อยอ่ะเราชนะแล้วได้อาชีพด้วยฝากบอกทางบ้านนิดนึง
ก็ขอบคุณสำหรับกองเชียร์ครับผมกลับบ้าน
ขอบคุณพี่หนึ่งชัยวัฒน์ด้วยสำหรับอาชีพ
ขอบคุณพี่หนึ่งชาววัดสำหรับอาชีพครับ
โอเคขอบคุณครับ